สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งจริงๆมันเกินปีแหละ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยเลยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงปลาทูนะผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปปลาทู แต่คลิปนั้นอ่ะ ผมมาถามเพื่อนๆทุกคนเฉยๆว่ากินปลาทูแล้วมีอาการกันไหม เพราะว่าณตอนนั้นน่ะน่าจะปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเลยนะ คือณตอนนั้นน่ะ ผมหาข้อมูลที่เกี่ยวกับปลาทูและกรดไหลย้อนไม่ได้เลย ไม่ได้เจอเว็บไทยที่พูดถึงเลยครับ แต่ตอนนี้เจอแล้วนะ อืม ก็ต้องขอบอกกันว่า เนื้อหาที่ผมจะพูดต่อจากนี้เนี่ย ข้อมูลค่อนข้างน้อยมาก ในเว็บของไทยอ่ะเจอข้อมูลเจอแต่ไม่ลึก เจอแค่บอกว่ากินได้ แต่ว่าเจอแค่นั้นนะครับผม ไม่ได้เจอไม่ได้เจอแบบว่าเหตุผลมารองรับเยอะเท่าไหร่ว่าทำไมถึงกินได้ ส่วนในเว็บต่างประเทศเนี่ยหาข้อมูลที่เกี่ยวกับกรดไหลย้อนและปลาทูไม่ได้เลยครับผม เพราะว่าคนต่างประเทศอ่ะไม่น่าจะกินกันเยอะ แต่ถ้าแต่ว่าในเว็บไทยเนี่ยเจอ แต่เขาบอกว่ากินได้นะ อืม และผมก็ได้ไปหาคำตอบจาก เอ ไอ เพิ่มเติมนะครับ ยุคนี้มี เอ ไอ แล้ว เมื่อปีที่แล้วไม่มี เอ ไอ นะครับผม ก็ได้ อันนี้คือคำตอบจาก เอ ไอ นะครับ คนเป็นกรดไหลย้อนมักกินปลาทูได้ ปลาแมคเคอเรลเป็นปลาที่มีไขมัน ซึ่งอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ วิธีนี้สามารถช่วยลดอาการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร และอาจบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้ นอกจากนี้ปลาแมคเคอเรลยังเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี ซึ่งสามารถช่วยส่งเสริมความอิ่ม และป้องกันการกินมากเกินไป ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดให้เกิดกรดไหลย้อน อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องทราบว่า ความอดทนของทุกคนต่ออาหารบางชนิดอาจแตกต่างกัน อืม นั่นคือคำตอบจาก เอ ไอ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่กล้าฟันธงอะแต่ว่า เอ ไอ ก็ค่อนข้างแม่นพอสมควรนะครับผม ดังนั้นถ้าให้ผมแบบฟันธงนะ คนเป็นกรดไหลย้อนอะกิน ปลาทูได้นะครับผม เพราะเว็บเว็บไทยที่ผมที่ผมเจอเนี่ย ก็เว็บที่คุณหมอเขียนโดยตรงเลย แต่ว่า คือผมก็ไม่ชัวร์ไง เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนผลมารองรับเยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แต่ว่าก็ ก็นี่คือคำตอบจาก เอ ไอ และก็ ในเว็บไทยอ่ะที่เป็นหมอมาเขียนอ่ะ ก็บอกว่ากินได้นะครับผม อืมสรุป ส่วนตัวนะ ผมกินปลาทูอ่ะ ผมไม่มีอาการนะครับ อืม แต่ถ้าแต่ต้องผมแต่ว่าตามที่ เอ ไอ ได้บอกไป แล้วก็ร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน บางคนแพ้ยาตัวนี้ บางคนไม่แพ้ตัวนี้ บางคนกินอาหารทะเลได้ บางคนกินอาหารทะเลไม่ได้ ปลาทูก็เช่นกันนะครับผม ลองด้วยตัวเองก่อน ถ้าลองแล้วมีปัญหาก็เลิกกิน ถ้าลองแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็กินต่อได้นะครับผม แต่ว่าในกลุ่ม Facebook เนี่ย เนี่ย ถึงผมผมถึงบอกไงว่า อาการแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าเขากินปลาทูอ่ะเขาก็มีอาการนะครับผม อืม ก็ต้องลองด้วยตัวเองเนาะ ครับผม ก็ใช้วิจารวิจารอะไรนะ วิจารณญาณผมพูดไทยไม่ค่อยเก่ง ก็ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมนำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ